คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม แปลไม่ตรงก็ต้องขอกราบขอโทษกันไว้ณที่นี้ด้วย เราได้แปลให้เข้าใจง่ายขึ้น และผู้ชมที่มีอายุน้อยควรได้รับคำแนะนำ หากท่านใดจะติหรืออยากให้เพิ่มตรงส่วนใดก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีเจตนาอย่างอื่นหรือแอบแฝง และไม่ยุยงให้มีปัญหากัน
มังกร การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าปีศาจ บางทีอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา มีเพียงตระกูลเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้อสูรพวกนั้นได้ ตระกูลเดยุคเพนดากอน เนื่องจากพวกเขามีความสามารถทำให้มังกรอยู่ภายใต้คำสั่ง พวกเขามีอิทธิพลมากในอาณาจักร เพราะเป็นตระกูลที่โดดเด่นที่สุด เหลืออีก สิบสาม วัน ก่อนเลเวนวาเต้จะได้รับการนิรโทษกรรม เต็นท์ผู้บัญชาการ แคมป์เดมอนคอป ข้ามาแล้ว
ดูเหมือนแกจะกลับมาคนเดียวอีกแล้วนะ เทพแห่งความตาย เลเวนวาเต้ แล้วภารกิจสอดแนมไปถึงไหนแล้วล่ะ
มีปีศาจจำนวนมากในแนวหน้า หากเราเผชิญกับกองกำลังหลัก โอกาสชนะแทบจะไม่มีเลย
โอ้โห นี่แกกำลังพูดว่าแกไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้อย่างนั้นเหรอ ดี เราแพ้แน่ถ้ามีแค่เรา แต่ในวันพรุ่งนี้ ดูเหมือนตระกูลเพนดากอนจะมาช่วยเรา ยิ่งไปกว่านั้น เขาน่าจะเอาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมาด้วย นั่นก็คือมังกร
อะไรนะ แกกำลังพูดว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับนั่นอยู่ข้างเราเหรอ
ข้ารู้ว่ามันฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่เพนดากอนได้ฝึกมันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว มังกรจะจัดการปีศาจแทนเรา
ตระกูลเพนดากอน พวกเขาเป็นตระกูลทรงอำนาจที่สุดของอาณาจักร และมีสายเลือดของกษัตริย์ ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ข้าว่ามันเป็นแค่ตำนาน ใครจะไปใช้ชีวิตอยู่กับมังกรกัน ข้าใช้ชีวิตต่อสู้กับปีศาจมาสิบปี แต่ก็ไม่เคยเห็นมังกรเลยสักครั้ง ข้าไม่คิดเลยว่าบันไดจะเชื่อเรื่องเทพนิยาย สุดท้ายเขาก็บ้าไปแล้ว ข้าได้ยินมาว่าบรรพบุรุษของเพนดากอนเสียชีวิต และได้สูญเสียอิทธิพลไปบางส่วนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ข้าไม่เชื่อเรื่องแบบนั้น
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ นี่คือคำสั่ง แล้วก็พรุ่งนี้แกไม่ต้องไปที่สนามรบ
หมายความว่ายังไง
ก็เรามีมังกร ก็ปล่อยให้มังกรจัดการสิก็ไม่ฉลาดหรือไง ส่วนแกต้องดูแลเด็กเวรเพดากอนนั่น
ก็ดี
อย่าปล่อยเขาไว้
เข้าใจแล้ว
เอาตามนั้น
ดีดีไปแนะนำตัวกับเดยุคในอนาคตกัน เจอกันพรุ่งนี้แล้วข้าจะรอ เรามาฉลองกันต่อเถอะ
เขามาจริงๆ ข้าไม่เข้าใจทำไมคนในราชวงศ์ถึงมาช่วยพวกเราในที่แบบนี้ บันไตเรียกว่าเด็กเหลือขอ ข้าต้องดูแลเด็กนี้แต่เสียเหรอวะ ไม่ว่าพรุ่งนี้เราจะชนะหรือแพ้ ตราบใดที่ข้ามีชีวิตอยู่ ข้าก็จะได้เป็นอิสระ แค่นั้นแหละ ข้าขอโทษที่รบกวนนายน้อย
นายเป็นใคร
นี่มันเสียงอะไรกัน ราวกับว่าไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ข้าขอโทษที่รบกวนท่าน โดยไม่แจ้งล่วงหน้า ข้ากำลังคุยกับท่านเพนดากอนอยู่หรือไม่
ใช่ข้าคือเพนดากอนบอกชื่อและเหตุผลของเจ้ามา
ข้าผู้บัญชาการเดมอนคอปหน่วยที่สิบสอง เลเวนวาเต้ ข้าได้รับคำสั่งให้ปกป้องนายน้อยในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นข้าจึงมารายงานตัวต่อท่าน
ไม่จำเป็นแค่เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ เจ้ามีอะไรอีก
ถ้าท่านไม่ได้เอามังกรมาด้วย พลังของมังกรนั้นจำเป็นสำหรับการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มังกรไปช่วยแน่นอนใจเย็นเจ้ากลับไปซะ
เข้าใจแล้วครับ เขาเป็นเด็กจริงเหรอ ความสงบที่ผิดธรรมชาติในฐานะคนหนึ่งที่เคยเป็นคนในอาณาจักร การมาที่นี่คนเดียวเป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ก็ไม่สำคัญ ยังไงข้าก็ได้เจอเขาอยู่ดี นายน้อยเพนดากอนปรากฏตัวแล้ว เฮ้ย เพนดา เกิดอะไรขึ้น นั่นคือ มังกรขาว ข้าคือเอลเลนเพนดากอน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป มาเริ่มต้นกำจัดปีศาจกันเลย